ฝรั่งพูดถึงสาวไทยแบบนี้ บูลลี่เราอีกแล้วหรือไง สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจียวยายรินมาอีกแล้วรายงานโตคือเก่าพี่น้องคะมาอีกแล้วมาจวดจวดเลี้ยงฝรั่งให้ฟังพี่น้องค่ะ คลิปว่างหันยายรินใส่บ่ทันได้เบิดสเต็ปซื่อๆ <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายหลายอายน้องที่เข้าไป follow แฟนเพจ Facebook ยายรินเนาะค่ะเนาะเพจของยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่อง ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อค่ะ มีเรื่องเล่าวดีๆ แนวใดกลับไปเว้าไปลงในคอมเมนต์หรือขอความหายายรินใดนะคะ สามารถข้อความคุยเป็นการส่วนตัวก็ได้โดยที่บ่ต้องมาลงในคอมเมนต์ก็ได้ ปรึกษาหารือกันไปเทื่อว่าแนวใดยายรินรู้ยายรินก็สิให้คำแนะนำดีๆ ให้พี่ให้น้อง ให้ได้เป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้เนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้ยายรินสิมาจวดจวดๆเรื่องฝรั่งให้ฟังพี่น้องค่ะ คลิปว่างหันไอเรื่องสาวสีผิวที่เหยียดสาวไทยนั่นยายรินใส่คอนเทนต์ผิดนิดนึงก็คือว่าให้ฝรั่งเนาะค่ะเนาะกราบขอโทษขออภัยหลาย ๆ I do apologize for the last clip video เนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็บ่ค่อยท่องปานใดดอกภาษาอังกฤษน่ะนะ <laughs> เว้าหลายก็บ่ได้อยากอายเพิ่น <laughs> มองถือก็ถือมองบ่ถือก็บ่ถือกันละพี่น้องเออคลิปนี้ยายรินสิมาเว้าแก้แค้นคลิปวังใดนี่พี่น้องค่ะปัดที่ทูฝรั่งคือเว้าคักเว้าแน่แต่พี่น้องมาฟังซอยกัน มาฟังซอยกันฮะมีหยังแหน่วะติถึงฝรั่งผู้หญิงผู้ชายคลิปนี้ยายรินสิใส่ฝรั่งคักๆจวดจวดๆให้พี่ให้น้องฟัง ในฐานะที่ยายรินอยู่ต่างประเทศยายรินฮู้ยายรินเห็นยายรินก็สิมาให้พี่ให้น้องฟังหล่อนๆพี่น้องคะแข็งๆค่ะ พี่น้องยายรินรู้เด้ว่าฝรั่งผู้นี้เพิ่นกำลังเบิ่งยายรินอยู่แต่ว่าเราบ่เข้าใจภาษาไทยทั้งเบิดดอกพี่น้อง <laughs> สิ่งแรกที่ฝรั่งพูดถึงสาวไทย จะเกี่ยวกับสีผิวไหม จะเกี่ยวกับภาษาไหม เกี่ยวอะไรกับสาวไทย มาฟังกันพี่น้องคะ <laughs> ผู้จังนึงกินเขาวอยู่กับสิข้างกับซ่อนไว้ติละเนาะ <laughs> ฮะผู้บ่าวฝรั่งหรือฝรั่งแทบจะทุกๆประเทศนะคะ ชื่นชมผู้หญิงไทยค่ะพี่น้องคะ Thai woman number one Thai woman number one ค่ะพี่น้องค่ะ ในด้านการดูแลครอบครัว ในด้านการทำมาหากิน การสู้ชีวิตความอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น Thai woman ฝรั่งชื่นชมนะคะ พี่น้องคลิปนี้ยายรินสิโตกับฝรั่งชื่นชมสาวไทยในทุกๆด้าน ถึงแม้ว่าในแต่ละด้านเราอาจจะมีแย่บ้าง แต่มีใครในโลกใบนี้ที่ไม่มีจุดที่แย่ แต่ละประเทศก็มีบ่แตกต่างกัน ดังนั้นแล้วฝรั่งชื่นชมสาวไทยในด้านความอดทนอดกลั้น ความขยันขันแข็ง ความสู้ชีวิตพี่น้องค่ะ อันอีสาวนางนั่นสีผิวที่มาเว้าขึ้นนั่น ฝรั่งเขาบ่แฮปปี้เด้พี่น้อง ฝรั่งออกโรงซ่อยสาวไทยบึมบึมพุ้นเด้ ดังนั้นคลิปนี้ยายรินก็อยากสิมาเว้าให้ฟังว่า ฝรั่งแท้ๆ เขามีความคิดเห็นจั่งใดแน่กับผู้หญิงไทยจั่งเฮานี่ค่ะ ถ้าจะเว้าเรื่องดูแล ฝรั่งยกให้สาวไทยเป็น number one ในการ look after their husband นะคะค่ะ อันนี้ต้องภูมิใจนะคะ ฝรั่งให้เกียรติ respect you know respect ค่ะ ให้เกียรติ ให้ความเคารพ ความเป็นไทยของเฮา บ่ว่าสิเป็นอาหารการกิน ความนบน้อมถ่อมตน ความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน จริตจะก้านสาวไทยน่ารัก คนไทยเฮาบ่แม่นคนแข็งกระด้างนะคะ ค่ะ ตรงนี้แหละที่มันเป็นเสน่ห์ของสาวไทยเฮา พี่น้อง และข้อที่สำคัญที่สุด สาวไทยเฮามีความร่าเริงเบิกบาน มีความสดใส มีความสุขอยู่ตลอดเวลา เสียงหัวเราะของสาวไทยทำให้หัวใจชายฝรั่งเบิกบานทั้งวันทั้งคืนพี่น้องค่ะ รอยยิ้มของเฮานี่สร้างพลังงานให้เขาอย่างมากมาย มีใครบ้างไม่อยากได้สาวไทยมาเป็นภรรยา มีใครบ้างไม่อยากมีสาวไทยเป็นลูกเป็นเมียเป็นแฟน พี่น้อง ผู้ชายดีๆ เพิ่นอยากได้คนไทยพอล้มพอตาย บางคนมีเมียอยู่ก็อยากป๋าถิ่มมาเอาพุ้นเด้พี่น้อง คันบ่ติว่ามันขาดศีลขาดธรรมเนาะค่ะเนาะ มันผิดศีลผิดธรรมนะพี่น้อง แต่หลายๆ ฝรั่งหลายๆ คนเมื่อเลิกลาหย่าร้างแล้ว มุ่งตรงไปเมืองไทย อ้าว ก็ต้องไปหาเอาผู้อยากได้นั่นแหล้วพี่น้อง เพราะเรามีดี สาวไทยนั่นมีดี ชนะใจแทบจะผู้ชายยุโรปทั้งโลก อะ เว้าซะหม่องแม่น อันนี้บ่ได้มาย่องเจ้าของเด้พี่น้อง ย่องคนไทยเบิดประเทศ ย่องคนเอเชียเบิดประเทศ พี่น้องคะ ค่ะ ส่วนเรื่องภาษาวะติ พี่น้องจ๋า ฝรั่งดูถูกภาษาที่เราพูดหรือไม่ ไม่นะคะ ฝรั่งแท้ๆ ไม่ดูถูกภาษาที่เราพูด เขาจะบอกเลยว่า คุณพูดภาษาอังกฤษได้สวยงามมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับพวกผมแล้ว ผมพูดภาษาไทยไม่ได้เลย ผมชื่นชมคนไทย ชื่นชมคนเอเชีย ที่พยายามจะเรียนรู้ต่างภาษา ที่พยายามจะเรียนรู้เพื่อสื่อสารกับพวกเราให้ได้ ผมชื่นชมคนไทยมากๆ ชื่นชมคนเอเชียทุกคนทุกแห่ง ผมรักคนเอเชีย รักในความเป็นเอเชียของเขา รักในความที่เขาพยายามที่จะใช้ภาษาของพวกผม เพื่อที่จะได้สื่อสารให้พวกผมได้เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร พวกผมต่างหากล่ะ ที่ไม่สามารถพูดภาษาไทยที่สวยงามสละสลวยได้ ผมภูมิใจมากๆที่พวกคุณมีความอยากเรียนรู้ภาษาของเรา พี่น้องคะ อึ้งทึ่งเสียวบ่พี่น้อง อึ้งทึ่งเสียวบ่ อึ้งทึ่งเสียวเด้พี่น้อง เขาชื่นชมเรามากๆนะคะเขารู้ว่าเราใช้ภาษาเขาไม่ได้ถูกต้องเสียทั้งหมด แต่เขาจะพูดคำนี้พี่น้อง เขาสิเว้าคำนี้ ก็ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพ่อแม่ของเราเนาะค่ะเนาะภาษาอังกฤษบ่แม่นภาษาที่เจ้าเว้ามาตั้งแต่ต้นแต่เกิด เสียให้เว้าคือจังพวกผมมันก็เป็นไปบ่ได้ถ้าเปรียบเทียบกับพวกผมแล้ว พวกผมเว้าภาษาไทยบ่ได้ตั้งแต่สวัสดีครับ ผมก็ยังสะกดบ่ถูกสอนผมได้ไหมสอนภาษาไทยผมบ้าง ถ้าผมไปเมืองไทยคำว่าสวัสดีครับคืออะไร พี่น้องคะภูมิใจบ่ภูมิใจที่ฝรั่งเท่าที่ยายลินรู้จักเว้าเสียงเดียวกันหมดพี่น้อง เขาชื่นชมแล้วก็ให้เกียรติคนไทยนะคะ ถึงสิมีบางส่วนที่เฮ็ดให้เขาได้เว้าได้ว่า อันนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา มีดีก็ต้องมีชั่ว มีขาวก็ต้องมีดำ มีเหม็นก็ต้องมีหอม แม่นบ่พี่น้อง ส่วนที่เขาติเขาติงมา มันบ่ดีมันก็บ่ดีอีหลีพี่น้องคะแต่ส่วนดีๆฝรั่งยกขึ้นมาเว้าให้เฮาฟังนี่ภูมิอกภูมิใจหลาย สิ่งที่ฝรั่งพูดถึงอยู่เสมอๆก็คือ ฉันรักคนไทย ฉันรักประเทศไทย ฉันรักความเป็นเอเชียทุกอย่างของคนไทยค่ะ พวกคุณแข็งแกร่ง เข้มแข็งมากๆ โบยบินทิ้งครอบครัวไว้ข้างหลัง เพื่อมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองหนาว ซึ่งเป็นแผ่นดินที่พวกผมเกิดเนี่ย มัน such amazing มันอัศจรรย์มากๆ มันสุดยอดมากๆเลยนะครับฝรั่งเขาสิว่าจังซี่ หนาวก็หนาว ทั้งสภาพดินฟ้าอากาศ ทั้งอาหารการกินที่พวกคุณอาจจะไม่คุ้นเคยหรือยังหาอาหารไทยกินไม่ได้ กับค่าครองชีพที่สูง และที่ข้อสำคัญที่สุด ครอบครัวของคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่พวกคุณโบยบินมาใช้ชีวิตใหม่ที่นี่ เพียงลำพัง ผมถือว่าหัวใจของคุณสวยงามและเข้มแข็งที่สุด และสิ่งที่ผู้บ่าวฝรั่งชื่นชมสาวไทยมากที่สุดก็คือหัวใจที่เข้มแข็งและหัวใจที่สวยงามของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือสิ่งที่ยายลินสัมผัสมาตลอด ฝรั่งไม่ดูถูกผู้หญิงไทยในจุดนี้นะคะ และหลายๆจุดเขาชื่นชม แต่คนที่ดูถูกเราสาวสีผิวที่ดูถูกเรานั้น เขาคงมีปมด้อย เขาถึงได้ bring it up สัญชาติคนอื่นขึ้นมาค่ะพี่น้องคนที่ดูถูกคนอื่นเขาเรียกว่าคนมีปมด้อย ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีมากเลิศเลอ perfect ไปตักน้ำซองในโอ่งเบิงเจ้าของแน่มึงสิบ่แลนบัก100 เมตรผุนติตื่นเจ้าของพี่น้องค่ะค่ะ ดังนั้นแล้วภูมิใจในความเป็นไทยของเฮาฝรั่งทั่วโลกยกย่องชื่นชมสาวไทยออกปากออกข่าวออกหน้าออกตา มีเมียไทยก็ยืดอกเว้าได้ทำไมอ่ะฉันมีเมียไทยอ่ะเมียไทยคนไทยเขาดีเขาเก่ง ค่ะพี่น้องคะนี่คือจุดดีที่สาวไทยเฮามีอยู่เสมอมาส่วนน้อยส่วนหน่อยที่สิได้ยินนะคะแล้วฝรั่งผู้ชายผ่านไปแล้วมาฝรั่งผู้หญิงบาดนี้ฝรั่งผู้หญิงมีทัศนคติอย่างไรกับสาวไทยเราพี่น้องคะ ในฐานะที่ยายลินสัมผัสมา ในระยะเวลาเกือบ14 ปีที่ยายลินใช้ชีวิตอยู่ประเทศอังกฤษนะคะค่ะยายลินสิเว้าให้ฟังพี่น้องจ๋า ผู้หญิงฝรั่งมีทัศนคติกับเราอย่างไรบ้างมีมุมมองกับสาวไทยอย่างไรบ้าง เขาชื่นชมเราจริงๆพี่น้อง คนไทยแม้แต่อายุ40 50 60พวกเธอก็สวยงามต่อให้มีผมแซมหงอกพวกเธอก็สวยต่อให้เธอเป็นยังไงเธอสวยฉันไม่แปลกใจที่ผู้ชายบ้านฉันอยากมีเมียไทย อยากได้คนไทย มาอยู่ด้วยฉันชื่นชมในความเข้มแข็งในความ หัวใจที่สวยงามของพวกเธอนะความขยันขันแข็งทุกอย่างพวกเธอทำทุกอย่างที่จะดูแลสามีให้มีความสุข เหมือนในวัฒนธรรมที่พวกเธอ ได้เติบโตมา พี่น้องฝรั่งผู้หญิงฉันไม่เคยไปสัมผัสเมืองไทยแต่ฉันได้รู้จักคนไทยหลายๆคนรวมถึงเธอด้วยหมายถึงยายลินค่ะฉันก็ได้มองเห็นแล้วว่าบางคนบางคู่ ที่มามีสามีต่างชาติเนี่ยโดนกดขี่ข่มเหง ฉันรู้สึกว่าฉันเสียใจแทนผู้หญิงไทยเหล่านั้นเหลือเกินทำไมผู้ชายอังกฤษที่ตัดสินใจไปเอาผู้หญิงไทยมาแล้วทำไมเอาเขามาแล้วมาปฏิบัติต่อเขาได้แย่ขนาดนี้ ถ้าเขาเอาผู้หญิงอังกฤษอย่างพวกเราเขาจะไม่มีทางที่จะข่มเหงพวกเราได้เพราะพวกเราเขาหมายถึงตัวเขาพี่น้องเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง independent ค่ะพี่น้องค่ะเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองทั้งการตัดสินใจทั้งคำเว้าคำจาผู้หญิงฝรั่งจะมีความเด็ดขาดเป๊ะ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 ทุกอย่าง ส่วนคนไทยเฮาก็มีความเด็ดขาดแต่แตกต่างกันพี่น้องคะความอ่อนโยนของเฮาหลายความเกรงใจของผู้หญิงไทยของคนเอเชียมีเกิน 100% บ่ได้หมายความว่าฝรั่งบ่มีความเกรงใจนะคะแต่เนื่องจากว่าวัฒนธรรมของเขาความเป็น independent ของเขา เขาเว้าตรงจุดตรง point ไม่ชอบคือไม่ชอบไม่เอาคือไม่เอา บ่มีการ ลังเลค่ะพี่น้องคะ นั่นคือความคิดเห็นของผู้หญิงฝรั่งที่ให้ฟีดแบ็กเฮามา แต่ที่ยายรินได้ยินมาก็คือ เพราะพวกเธอมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความอ่อนโยน มีความดีหลายๆ อย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนักหนา ซึ่งฝรั่งหลายๆ คนอย่างพวกฉันเนี่ย จะไม่มีในจุดนี้ จะไม่มีในจุดนี้ เรามีความอ่อนโยนแตกต่างกัน มีความเข้มแข็งอ่อนแอแตกต่างกัน แต่ฉันชื่นชมผู้หญิงไทย หนึ่ง ทำไมพวกเธอโดนกระทำข่มเหงรังแกจากผัวฝรั่งที่นำพวกเธอมาอยู่ที่นี่ เขาใช้โอกาสที่พวกเธอมีอย่างที่ความเข้มแข็งความอ่อนโยนอ่อนน้อมซื่อสัตย์สุจริตของพวกเธอนี่แหละ มาทำร้ายพวกเธอเอง พวกเขาไม่สามารถทำกับพวกฉันได้ค่ะ นี่คือมุมมองหนึ่งที่ผู้หญิงฝรั่งให้ยายรินมานะคะ บางครั้งในความอ่อนโยนอ่อนหวานของเราค่ะ ฝรั่งที่บ่ดี ฝรั่งที่เห็นแก่ตัว ฝรั่งที่บ่ให้เกียรติผู้หญิงไทย เอามาเป็นลูกเป็นเมียแล้วเอาเฮามาเหยียบย่ำซ้ำเติม มากดขี่ข่มเหงเฮา มาใช้โอกาสตรงนี้ซ้ำเติมเฮาข่มเหงเฮาเพียงเพราะว่าเรามีความอ่อนโยนซื่อสัตย์สุจริตอ่อนหวานเนาะค่ะเนาะ นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงฝรั่งแยกแยะให้เฮาฟังนะคะ โดยรวมแล้วคลิปนี้ฝรั่งชื่นชมผู้หญิงไทย ไม่เคยบูลลี่เลยค่ะพี่น้องคะ เขาจะมีความแยกแยะให้เราฟังเสมอระหว่างเรากับเขา แต่เขาไม่เคย look down นะคะ มีกะมีหน่อยพี่น้องคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน กะสิมีทั้งด้านลบแล้วกับด้านบวกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินเคลียร์แล้วพี่น้องคะ ฝรั่งพูดถึงสาวไทยแบบนี้บูลลี่อีกหรือเปล่า ค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้ลาไปอีกแล้ว พี่น้องจวดยาวเติบ จังใดก็ให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคะ ยังมีอีหยังดีๆ หลายอย่างเด็ดๆ รอพี่รอน้องอยู่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย